สวัสดีค่ะ ไปส่งลูกแล้วก็เดินไปโรงเรียนค่ะ โอ้ย สงสารลีน่า ลูกสาวคนเล็ก วิ่งไห้นำแม่ หนูก็กอดแล้วก็ลาลูกแล้ว ลา say goodbye นำลูกเนาะ ทั้งเมนวินทั้งลีน่า แต่เมนวินเขาก็ไปปั่นจักรยานกับเพื่อนเขาเนาะ ส่วนลีน่าน่ะ นางจะติดแม่ ตามจริงก็ทั้งเมนวินลีน่าละติดแม่ แต่ลีน่านี่ติดแม่หลาย ไห้นำแม่ หนูก็เลยบอกกับครูเนาะมาเอาลีน่าช่วยแหน่จั่งซี้นะ พอหันกลับไปลูกก็ไห้อีกบัดนี้ ก็เลยเดินกลับไปกอดลูกก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะมารับตอนเย็น ก็สงสารลูกอยู่จ้า ก็เฮาก็ต้องหัดเขาสอนเขาเนาะจ้ะ นี่คือแบบว่าหนูต้องไปโรงเรียนเด้อ อิหยังจั่งซี้นะ เพราะว่าแม่ก็สิไปเรียนหนังสือคือกัน แม่สิไปเฮ็ดงานคือกัน หรือว่าจั่งใดจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้า เฮาก็ต้องสอนลูก แต่ก็มีกันส่ำนี้เนาะจ้ะ มีครอบครัวแม่ต่ายก็มีแต่เมลวินกับลีน่าเนาะจ้ะ กับแม่ก็เท่านี้ ก็สงสารลูกอยู่จ้ะ เดิน เหลืออีก 30 นาทีก็เข้าเรียนแล้วพี่น้อง เดินไปก็ประมาณ 30 นาทีพอดีละ เราจะหมุนกล้องไปอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มันสิข้ามถนน ไปสายตรงมันจั่งสิไปเร็ว ถ้าเราเดินไปทางลัดมันก็เร็วดีอยู่จ้ะ แต่นี่มันมีแต่สายตรงเนาะ เดินตรงตลอด สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าว กินข้าวเที่ยง หมู่เขานั่งด้านหลังนี่ <laughs> กินข้าวเที่ยง พักเที่ยงค่ะ ที่โรงเรียนก็จะมีตู้ให้นี่ค่ะ เราต้องกุญแจนะ จะล็อกเองก็จะประมาณส่ำนี้ค่ะ เอาเสื้อผ้าใส่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง อยู่โรงเรียน สวัสดีค่ะ เลิกโรงเรียนแล้ว 4 โมง ก็จะเดินไปรับลูกจ้า แต่จะเดินอ้อมไปทางนี้ มันจะมีด้านหน้าด้านหลังเนาะจ้ะ คิดว่าจะอ้อมไปทางห้างพร้อม ไปเรียนเบิดมื้อ <laughs> เมื่อย บ่แม่นเมื่อยนั่นเด้พี่น้อง มื้อนี้ครูเขาก็พา ตอนภาคเช้าเนาะ เขาก็พานักเรียนไป เขาเรียกหยังภาษาไทย ไปเรียนข้างนอกนะ ไปเบิ่งการเด็กน้อยเขาไต่จั่งใด อิหยังจั่งซี้นะ แอคทิวิตี้จั่งซี้นะ แอคทีฟข้างนอก ทัศนศึกษาบ่ อิหยังประมาณนั้น แล้วมื้ออื่นก็เรียนคือเก่า แต่ยามมื้อเช้านี่จะยากแหน่ เพราะว่าลูกก็สิไห้นำแม่เนาะจ้ะ ลีน่ามื้อเช้านี่ ลีน่า โอ้ย พี่น้อง น้ำตาหนูสิไหล ลีน่าไห้นำแม่ เดี๋ยวหนูจะหมุนกลับไปอีกด้านหนึ่งเด้อจ้ะ ลีน่าก็ไห้นำแม่ ไห้นำแม่มื้อเช้า ได้โอ โอเอา แต่สงสารเด็กน้อยอยู่ แต่แม่ก็บอกว่า แม่ต่ายบอกว่า เดี๋ยวแม่มารับตอนเย็น โรงเรียนก็โทรมาเด้ โรงเรียนก็โทรมาว่าลีน่าล้มอยู่โรงเรียนบัดนี้ โอ้ย หัวใจหนูเนาะ สั่น หนูก็เลยถามว่าลูกเป็นหยังหลายบ่ เด็กน้อยเป็นหยังหลายบ่ ลีน่าเป็นหยังหลายบ่ ครูก็บอกว่าบ่ได้เป็นหยังหลาย แต่ลีน่าล้มอยู่โรงเรียนเนาะ หัวฟาดลงพื้นบ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละ หนูก็เลยบอกว่า แล้วเขาก็ถามว่าคุณจะมารับลูกคุณทันทีบ่ หรือว่าคุณจะมารับตอนเวลาพัก หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเลิกโรงเรียนเดี๋ยวหนูจะไปรับ เพราะว่าแต่ถ้ามีอิหยังแบบฉุกเฉิน ถ้าลีน่าเริ่มอ้วก เริ่มหยังจั่งซี้นะ เริ่มอ้วกหรือเริ่มแบบบ่มีสติอิหยังจั่งซี้นะ ก็โทรมาหาหนูได้ เพราะว่าหนูก็กำลังเรียนอยู่เนาะจ้ะ เขาก็เลยบอกว่าโอเคว่าซั่น แต่หลังจากนั้นหนูก็บ่เห็นเขาโทรมาอีก ก็แสดงว่าลีน่าบ่เป็นหยังหลาย แต่ แม่ต่ายก็เว้าให้ครูฟังแล้วว่าลูกฉันล้มอยู่โรงเรียน ครูอยู่โรงเรียนโทรมาบอก ครูก็เข้าใจ ถ้าสมมุติว่าถ้าหนูไปรับลูกแล้วยามมื้อคืนจั่งซี้นะ ถ้าลูกเริ่มอ้วก เริ่มอิหยังจั่งซี้ บ่สำบาย ครูก็จะได้รู้เนาะจ้ะ ก็สงสารลูกอยู่จ้ะ ก็มีกันส่ำนี้ <coughs> แม่ต่ายเรียนมื้อละ 8-9 ชั่วโมง บางมื้อก็เรียนแค่ 8 ชั่วโมง บางมื้อก็ เพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มเรียนเนาะจ้ะ นักเรียนก็มาบ่ค่อยเต็มห้อง มื้อนี้มาแค่เท่าใด หกหรือเจ็ดคนหนึ่งเนาะจ้ะ ก็ว่ากัน ก็แล้วแต่มื้อ บางมื้อ ส่วนมากนี่ที่แม่ต่ายไปเรียนนี่ มันก็จะมีแบบการพูด การสื่อสาร แล้วก็ให้เรียนเป็นกลุ่มจั่งซี้นะ กลุ่มกับเพื่อนจั่งซี้นะ ให้คุยกันเจรจากันจั่งซี้นะ เพราะว่าเขาจะฟังกัน ฟังกันแบบว่าเฮาเจรจากับเพื่อน เจรจากับครูจั่งใดจั่งซี้ แล้วก็มีการบ้านเนาะจ้ะ แต่มันก็ดีอยู่ การบ้านเขาก็ให้เฮาเขียน เขียนในเป็นกระดาษจั่งซี้ กระดาษ ปากกา ดินสอเนาะจ้ะ แม่ต่ายเดินอ้อม เดินอ้อม นี่จากด้านหลังอ้อมมาพี้เนาะจ้ะ นี่โรงเรียนก็อยู่ทางนี้อ้อม แต่ยามมื้อเช้าแม่ต่ายบ่ได้มาทางนี้ หนูไปทางพู้น ไปอีกทางหนึ่ง ส่วนทางนี้ก็จะไปทางพู้นล่ะ ทางไปทะเลสาบ ประมาณนั้นจ้ะ <coughs> ก็คิดเบิ่งอยู่ว่าหน้าหนาวนี่หนูจั่งสิซื้อบัตรรถเมล์เอา ว่าตอนนี้หนูพอย่างได้อยู่ ส่วนพักเที่ยงเขาให้พักเท่าไหร่ 1 ชั่วโมง 45 ถึง 1 ชั่วโมง แต่ครูก็บอกอยู่ ถ้าบางมื้ออาจจะเปลี่ยนเวลาจั่งซี้นะ อันนั้นก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ